มาแล้วบ่ <laughs> จังไรดิมาแล้วบ่โอ้ยเห็นบ่ <laughs> มาแล้วบ่จังไรพี่น้องน้ำก็ไปใส่แล้วโอ้ยอยากกินน้ำกินในพวกมาแต่ มาแต่นั้นใหม่ๆมาจะซื้อของกินพี่น้องแต่เช้าพูดไปถ้าได้กินข้าวกินน้ำแบบว่าเออมาพี่น้องมาเลยแม่นบ่กราบสบายดีพี่น้องปองป่ายจ้าพบกับข้าพเจ้าอยู่แล้วจากคำราฝพากินจากสองคนราชสาวพื้นเออ จะว่าไม่ยังนี่ว่ามีอยากหลายได้มือดีได้ไปซื้อของกินได้บ่ได้เฮ็ดเองได้ อยู่ในเมืองนี่สิแหละไฮโซพี่น้องโว้ยว่าซานว่าไปเออว่าไปไปซื้อของกินพี่น้องจะไรจะว่าไปเห็นหมกหน่อไม้เขาว่าหมกหน่อไม้ก็ซื้อมาโหลดแล้วเปิดก่อนพี่น้องมาเด้อกินข้าวกับหมกหน่อไม้พี่น้องอุ้ยหมกกับหมกใส่หยังวะหมกคือบ้านเฮาอยู่บ่ใช่พักหยังฮะหลุดมือหลุดตีนอยู่หลายบัดเนี่ยเบิ่งให้ซิมก่อนเขาหมกใส่หยังวะคือบ่แม่นผักกะแยงบ้านเฮาจังซี่นะหมกใส่ผักอีตูเอาคือหมกใส่ผักอีตูล่ะอืมหมกใส่หยังตายก็ตามเพิ่นอยากกินข้าวพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพูดว่าอีหลีพวกตูนโอ้มากินข้าวพี่น้องกินข้าวน้ำกันกินข้าวกับหมกมาใหม่มาเด้อตายแล้วก็ว่าบ่กล้าไปใส่พี่น้องย่านโควิดรอบสองเว้าอีหลีมาเด้อข้าวเต็มจานว่าจะสิทักไม่สักตอนนี้ผู้บ่าวฮะผู้บ่าวทักมาอย่าเฝ้าสั่นแหละคนงามเนาะอืมแต่แสบแต่นัวพี่น้องมาเด้ออืมอืมแซ่บดูอืมผักหอมป้อมอืมแซ่บเวอร์ มาเด้อ อืม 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 แซ่บอีหลี ก็เห็ดแซ่บของเขาอยู่เลย อ้าว สิเมื่อบ่ายจะว่าเออย่านคน ย่านโรคผีบ้าเนี่ย ก็สิปิดได้อีกย่านมันมารอบสองเออย่านเมื่อบ้านมาฮอด ถึงเมื่ออยู่บ้านก่อน อืม แซ่บโพดโพ อืม อืม พอเปิดผ้าใส่ เลิกกับผัว ว่าสิเมื่ออยู่บ้านก่อน อืม โรคหำบิดหำอิหยังมันสิมาใหม่แต่ว่าเออค่อยบิดค่อยหยังหั่น ได้ ปิดร้านแล้วบ่ได้เมื่อบ่ได้มาสิยากแม่นบ่ อืม ตั้งดีกว่าแก่แม่นบ่อืม มาอยู่น้ำลูกน้ำเต้าก่อน บอกผัวแล้ว อืม ผัวไปเฮ็ดงาน อยู่ผู้เดียว อยู่ไทยแต่ว่า อยู่ไทยอะบ่อยากไปไสดอก อืม มันมีปัญญาไปหม้องไกลๆดอกพี่น้อง มันมีเงินมีคำ อืม แซ่บหลาย เขาก็เฮ็ดแซ่บอยู่เด้ อืมอืม อืม อืม แซ่บอยู่ อืม อืม กินกับผักหลายๆนี่แซ่บพี่น้อง ข้าวจานบักใหญ่เลยนี่ อืม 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 โอเค <coughs> กินคำใหญ่แล้วแค่ อืม กินน้ำมันมันยกล่าล่าร่องหรอก <coughs> โทรบอกอีแม่ บอกกับผัวแล้วก็โทรบอกอีแม่ว่าอีแม่ขอยสิเมื่อบ้านก่อนเด้อขอยย้านโรคโควิดเออ อีแม่ว่าเขาว่าบ่อยากมาแท้ๆดำให้ดำหน้าจื้อจืนเพิ่นว่าเด้เออฝนตกแล้วมันจืดมันหยังเพิ่นว่า มันถามได้บ่คนแม่นบ่ อืม อืม เกิดจังไดมันก็เป็นจังซั่นแม่นบ่ขึ้นฮอดบ้านเกิดถึงสิเกิดอยู่เทิงภูเทิงดอยก็ขึ้นฮอดแม่นบ่บ้านเออ บ่ลืมคำพืชบ้านเกิดแม่นบ่ อืม มันก็จืดก็หยังอยู่ ฝนตกอยู่ไร่อยู่นาบ้านเฮาแม่นบ่มันก็จืดก็หยังเออจืดก็สร้างมัน อืม อืม กรอบคือหยังบักพริกก็ได้ แซ่บ กินแล้วก็ไปซักเครื่องจอพี่น้องเจียมติวันที่หนึ่งที่สองเฮาก็เมื่อบ้านแม่นบ่ อืม ย่านได้ให้นำผัวอีกแล้ว <coughs> ให้ขึ้นฮอดผัวแล้ว ยากที่มีผัวแม่นบ่ จักสิเลือกทางใดดีผัวก็อยากอยู่นำลูกก็อยากอยู่นำ อืม ตายบุกบอกไงกับเบิร์ด อ่ะอ่ะอ่ะ บ่มีข้าวเหนียว หุงเอา ข้าวหุงเอา มาเด้อ สิเบิดแล้ว อืม อืม จ้า โอ้ยอิ่มน่ะเด้ ตาใหญ่กว่าท้องพี่น้องอิ่มแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าตาใหญ่กว่าท้อง ปลามันกินหมดแล้ว ปลาไปกินหมดแล้วพี่น้อง ใบเหี่ยวๆนี่รูดออก หูดมันออกใบเหี่ยวๆนี่ ใบได้ใบเหี่ยวก็กิน เสียดายของ สืบเป็นเงินเป็นคำแม่นบ่ ไปหาชักจ้องพี่น้อง โอ้ยเผ็ดแซ่บ ไปซักเครื่องก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้าสองคำหลักคือเก่านี่แหละบ่ได้ไปไสดอกจะนอนกับเมื่ออยู่บ้านแล้วเออ บ้านนอกขอกหน้าแหละเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาเออ ไปแล้วพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้าเป็นกำลังใจให้คำหลาเด้อจ้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีจ้าไปซักเครื่องก่อนอย่าได้ผัวมาผัวตีนเตะ <laughs> ไปแล้วพี่น้องจังไรเด้